สวัสดีค่ะทุกคนกวางเองนะคะ คลิปนี้นะคะกวางก็จะมาตัดผมหน้าม้ากันนะคะ แต่ว่ากวางเนี่ยก็แบบไม่ได้ตัดผมหน้าม้ามานานมากแล้วนะ
พี่ก้อนร้อนอ่ะที่ที่ผม น่ารักอ่ะตัดออกมาแล้วน่ารักก็ดูดีชอบ
แล้วก็อยากลองตัดแบบที่มันไม่ใช่ ซี ทู อยากลองตัดที่มันแบบว่าหนาๆหน่อยปกติเราจะตัดแค่นี้ใช่ปะบางๆแบบแค่เนี้ยแต่ว่าครั้งนี้อยากจะตัดให้มันแบบว่าหนาขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยอยากจะลองตัดหนาๆแบบอารมณ์แบบเหมือนแบบลิซ่าแบบแบะแบะ ลิซ่าแบ็คพิงอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ย เออแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบเออเริ่มเบื่อหน้าตัวเองแล้วอะก็เลยแบบอยากจะลองเปลี่ยนทรงมั่งแต่ว่าผมมันยังไม่ยาวพอที่แบบว่าจะไปทำทรงอื่นๆนะดูดิมันแบบว่ามันซอยๆไม่เท่ากันด้วยก็เลยว่าจะตัดผมหน้าม้าเผื่อแบบเออหน้าเราจะดูหวานขึ้นตัดผมหน้าม้าใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะมาตัดลูกม้า เอ้ยไม่ใช่ลูกม้าตัดลูกผมก็คือเดี๋ยวเราจะมาตัดลูกผมตรงนี้ด้วยเออแบบว่าเห็นไหมมันแบบมันไม่ค่อยเป็นทรงเราจะมาตัดลูกผมแบบให้มันมีลูกผมเยอะๆหน่อยแล้วก็จะมาตัดจอนข้างๆของเราให้มันเข้ากับหน้ามากขึ้นเพราะว่าตอนนี้แบบผมแบบมันไม่ค่อยเป็นทรงอ่ะมันพอมันยาวแล้วมันก็แปลกๆจริงๆคือเราต้องแสกกลางก่อนทุกคนใช่เราต้องแสกกลางก่อนใช่ปะวะไม่ได้ตัดนานนะลืม เราก็แบ่งออกมาเป็นสามเหลี่ยม สองข้างตัดหนาๆหน่อย โอเคทุกคนกวางจับได้แล้วประมาณนี้นะเราก็จับให้มันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้แล้วก็แบ่งตรงกลางให้มันเป็นกลางผม เดี๋ยวเราจะมามัดม้วนก่อนโอเค เราจะเริ่มตัดกันแล้วนะคะคือเวลาตัดเราตัดให้มันใต้คิ้วนะเห็นปะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราปล่อยอ่ะมันก็จะขึ้นไปอีกจับให้ตึงๆนะ จะบอกว่ามันเอียง เห็นปะแต่เดี๋ยวเราเอากรรไกรเล็มทำอย่างนี้นะแต่จะกลายเป็นแนวตรงแล้วก็เล็ม หนาอยู่นะแต่ว่าฝั่งนี้มันเทฝั่งเนี้ย แต่เราจะเล็มฝั่งนี้อีก ถ้าเราม้วนอ่ะมันก็จะเข้าที่ โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำลูกผมเดี๋ยวเราเก็บผมก่อนครึ่งนึง เอาแบบเศษผมอะตรงเนี้ยลงมาเอามาไม่ต้องเยอะนะเพราะว่ามันเป็นลูกผมใช่ป่ะเราก็ดึงๆมันลงมาทั้งสองข้างอันนี้หน้ามาแล้วเราก็ขึ้นไป โอเค กวางไม่มีกิฟอะมัดข้างบนให้เรียบร้อยนะคะไม่ให้มันลงมาเอาที่มันแบบเป็นเหมือนแบบ เศษผมเราอะเออลูกผมเราจริงๆอะเอาลงมากวางมัดหน้ามาใหม่ก่อนโอเค นี่นะลูกผมเราเดี๋ยวเราจะมาเล็มตัดลงค่อยๆเล็มนะคะ มาอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวนี้เราจะทำเป็นจอน นี่ได้แล้วลูกผมของเรา เป็นไง เวลามัดผมเราก็จะแบบว่ามีลูกผมออกมานิดหน่อยนะคะ เออ แล้วเดี๋ยวแบบพอเราเอาหน้าม้าลงมามันก็น่าจะพอดีกัน มาเดี๋ยวเรามาตัดจอนผมดีกว่า ขอขอจัดทรงแป๊บนึงนะคะ คือผมบางแบบว่าไม่ได้ตัดนานมานานมันก็แบบจะจัดทรงยากใช่ไหม แล้วก็ทำไปหนีไปอย่างเงี้ยแหละเราจะได้เห็นว่าแบบเออมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยกวางจะดึงผมข้างๆนะ เนี่ยดึงผมข้างๆที่มันยาวๆเนี่ยลงมา แบบเราอยากได้มากน้อยขนาดไหนเราก็ดึงลงมานะ อยากแบบว่าไว้ข้างๆให้มันแบบหนาๆหน่อยอะแล้วก็ตัด อยากให้มันดูมีความแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรอะไรประมาณเนี้ย ใช่เหรอ พูดไปเรื่อยแหละ ไม่จริงหรอกกวางพูดไปเรื่อย โอเค มา เหมือนเดิมนะคะ สไลด์ลง เราจะสไลด์แต่ตรงนี้ลงมาอีกก็ได้ แล้วแต่เรา คือดูในกล้องเลยนะ ไม่ได้ดูในกระจกเลยอะ คือออกมาสวยไม่สวยไม่รู้อะ <laughs> คือดูกล้องมันก็ไม่เหมือนดูกระจกอะเนาะ ตอนม้วนมันก็จะพอดีกับหน้าเราเห็นปะคือปกติกวางปัดผมมาฝั่งนี้อะฝั่งนี้มันก็เลยดูหนามาก เราต้องแบบคอยใช้ที่หนีบผมอะดึงกลับมาให้มันมาอยู่ฝั่งนี้ด้วย ประมาณนี้ ขอไปจัดทรงผมแป๊บนึงนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าแบบว่ามัดผมก็จะได้ประมาณนี้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
แต่ถามว่าเราหนาได้เหมือนแบบลิซ่าเลยไหมนี่คิดว่าไม่นะ เพราะว่าลิซ่านี่คือแบบเหมือนเขาตัดจนแบบมันไม่เห็นหน้าผากเขาเลยปะ แบบบังมิดเลยอะถ้าสมมติต่อไปอะไรเงี้ย ถ้าเราแบบค่อยๆหนีบไปเรื่อยๆอาจจะแบบปิดได้นะ เห็นไหมมันยังเป็นรอยแหวกกวางอยู่ฝั่งนี้อยู่อะแต่ก็คือหนากว่าปกติที่เคยตัดนะ ปกติกวางจะตัดบางนิดเดียวเองอืมถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็นี่มีจอนผมแล้วก็มีลูกผม ถ้าสมมติเราเอาขึ้นเราก็จะมีลูกผมนิดหน่อยอย่างเงี้ยเหมือนที่ตัดพอเราตัดแบบลูกผมตรงนี้ด้วยผมข้างๆเรามันก็จะดูหนาขึ้น พอเราไว้หน้าม้าเห็นปะข้างมันก็จะดูหนาขึ้น ก็ว่าโอเคเลยนะสำหรับกวาง แล้วทำไมกวางไม่มัดผมไปเลยวะ เออ นั่นสิ คือกวางมัดจุกไว้ข้างบน เอามารวมกันแล้วกัน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ น่ารักนะแบบว่าหน้าตาน่ารักขึ้นมาเลยอะ
君の虜に。
เออชมตัวเองก็เป็นเหมือนกันนะเราอะเออชมตัวเองเก่งมากงง โอเคกวางก็จะขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน เออลองเอาไปตัดกันได้นะกวางว่าแบบไม่ยากนะคะ แล้วก็ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กวางแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตามกวางครบทุกช่องทางด้วยนะทั้ง Facebook IG Fanpage ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แบบมีอะไรสงสัย คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้ ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ